สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณรักวันนี้นะคะ คุณรักก็มีผู้ช่วยค่ะ อยากรู้ไหมคะ ผู้ช่วยคุณรักก็คือ พี่สิงโตนั่นเองค่ะ วันนี้คุณรักกับพี่สิงโตจะพาเด็กๆมาบวกเลขกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ เพราะว่าการบวกเลขคุณครูรักได้สอนเด็กๆไปแล้วสองคลิปแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะสองคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการทบทวนในการบวกเลขหาผลลัพธ์หาคำตอบนะคะ เด็กๆ เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆได้ฝึกฝนบ้างไหมคะ เด็กๆต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะลูก ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทบทวนการบวกเลขกับพี่สิงโตกันค่ะ
อย่างอะไรอีกอ่ะสามบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ สามบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดค่ะ อ่าถูกต้องค่ะ เก่งจังเลย สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดนะคะ เก่งมากๆค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อ่าบินกันต่อเลยนะคะ โอเค ถึงแล้วสี่บวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่บวกหนึ่งนะคะ ห้าครับ อ่าเก่งจังเลยนะคะ เก่งจังเลยครับ สี่บวกหนึ่งเท่ากับ ห้าครับ โอเค เก่งจังเลยนะครับ อ่าไปกันต่อเลยค่ะ อ่าห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบครับ โอเค เก่งจังเลยนะครับ เก่งจังเลยครับ อ่าห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆวันนี้ผ่านค่ะ อ่าห้ากันต่อนะห้าบวกห้าเท่ากับเอ้ยห้าบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าบวกสี่นะคะ เก้าครับอ่าเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ อ่า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก่งมากๆเลยนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ อ่าไปกันต่อเลย อ่าอันนี้เลขอะไรคะเด็กๆแปดบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าค่ะ เก่งจังเลยค่ะเด็กๆอ่าแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก่งมากๆเลยค่ะ อ่าเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ แปดครับอ่าใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดเก่งมากๆเลยครับ อ่าสองบวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าผู้หญิงต่อนะเท่ากับเท่าไหร่คะห้าค่ะ ถูกต้องค่ะเก่งมากๆเลยนะคะ สองบวกสามเท่ากับห้านะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่าไปกันต่อเลยนะคะนี่ถามผู้ชายด้วยนะคะเด็กผู้ชายนะสามบวกหกเท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าครับห้าถูกต้องนะคะถูกต้องนะคะ เก่งมากค่ะสามบวกหกเท่ากับเก้านะครับ โอเค อ่าสามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กผู้หญิง ห้าค่ะ อ่าถูกต้องค่ะ สามบวกสองเท่ากับห้า เก่งมากๆเลยค่ะ อ่าไปกันต่อเลยนะคะ อ่าอันนี้คุณครูจะให้เด็กผู้ชายบ้างนะคะครูสิงโตจะให้เด็กผู้ชายตอบบ้างนะคะสองบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดครับ โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยครับ สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่สิงโต เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ บวกเลขกับคุณครูรักกับพี่สิงโตสนุกไหมคะ คุณครูรักย้ำอยู่เสมอนะคะ ให้เด็กๆไปฝึก ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกท่องบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมบวกเลขด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูรักกับพี่สิงโตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย